แอมแอมพอดีว่าข้า แย่แล้วข้าจะบอกเขาว่ายังไงดี หากข้าไม่ยอมตามเขาไปต้องโดนสงสัยแน่ๆเลย เจ้าบ้ารีบหาทางเร็วเข้าสิ ข้ายังมีบางอย่างที่จะต้องทำอยู่ที่นี่อ่ะ เฮ้ ไม่ใช่ว่าเจ้าเจอสมบัติแล้วจะฮุบไว้เพียงคนเดียวนะ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้เลย ข้าไม่ทำแบบนั้นหรอก ไอ้เฒ่านี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆ มองด้านบนสิท่าน เฮ้ หืม นั่นก็แค่โคมระย้าธรรมดาธรรมดาไม่ใช่หรือยังไงกัน ชึก เสร็จกัน สิ่งนี้มันคืออะไร เจ้าเด็กนี่มันดูแปลกไป สิ่งนี้มันคือโคมไฟจริงงั้นเหรอ มันจะต้องเป็นสมบัติที่เจ้านั่นหมายตาไว้แน่ แต่ทำไมข้าถึงสัมผัสอะไรไม่ได้เลยล่ะ เฮ้อ ท่านเฉินก็คิดมากเกินไปแล้ว ที่ข้ายังไม่ตามท่านไปเพราะว่าข้าเห็นโคมนั้นมันสวยดี เลยอยากจะได้มันไปก็เท่านั้นเอง ฮ่าฮ่าฮ่ารวยรวยรวย สมบัติมากมายขนาดนี้ เหตุใดพวกเราจึงไม่รีบลงมาตั้งแต่แรกกัน เฮ้ ฮะ ว่ายังไงนะ งั้นพวกเราเองก็รีบไปกันเถอะ แย่แล้ว เจ้าหนูเจ้าจะต้องหาโอกาสจับเขาขังในหอขังอสูรนะ ตอนนี้แหละ ผึบ เจ้าจะทำอะไรนะ นี่มันอะไรกัน เจ้าทำอะไรกับข้า เจ้าหนูเร็วเข้าก่อนที่เขาจะดิ้นหลุด ดึงดูด ข้าขยับตัวไม่ได้ นี่มันของของข้าต่างหากล่ะ ซูมู่เจ้าบังอาจนักนะ ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้เลย ดูดกลืน กักขังสมบูรณ์ อู้ อันตรายจริงๆ น้องชาย เจ้าจะไม่เป็นอะไรแน่นะ ไม่กลัวว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นเจ้าในอนาคตเลยอย่างนั้นหรอ เอางี้เป็นยังไง หากประมุขเฉินจะกลับมาแก้แค้น ข้าจะช่วยเหลือเจ้าเอง ขอบคุณพี่เสี่ยว เสี่ยวเทียนคนนี้จะต้องเป็นพรรคพวกที่ดีของเจ้าในอนาคตแน่นอน ข้าก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แต่ว่าสิ่งที่อยู่ในมือของเจ้ามันคุ้มค่ากับการทำให้ประมุขเฉินขุ่นเคืองแล้วอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า มันจะต้องคุ้มสิ ผึบ เจ้าหนูหยดเลือดของเจ้าลงไป แล้วข้าจะช่วยเจ้าพิชิตหอขังอสูรเอง ตริง เห กระแลกแกก เพลง รูปร่างที่แท้จริง นี่มันอะไรกัน